พี่น้อง มื้อนี้อาอ้อยมาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะบ่ได้อยู่บ้านได้มื้อนี้มื้อนี้อาอ้อยมาโรงงานเฮ็ดน้ำปลาร้านะคะพอดีอ่าเป็นของน้องสาวค่ะน้องฮักยี่สิบกว่าปีแล้วรู้จักกันมายามนั้นเพิ่นก็ไปฝากอยู่บ้านอยู่บัดนี้หมู่พวกก็เลยถามว่าซื้ออยู่ไสคือแซ่บแท้ว่าซั่นอาอ้อยก็เลยพามาโรงงานเพิ่นเลยนะคะพี่น้องนี่เขาเรียกว่าน้ำปลาร้านิสซี่นะคะนี่ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพอดีอาอ้อยก็อยากแบ่งปันแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้มาได้กินของแซ่บของนัวนำอาอ้อยนะคะอาอ้อยจะมีเป็นขวดนะคะพี่น้องเป็นขวดนี่ก็คือเนี่ย ข้อนี้ เข้มข้นมากนะคะ ขวดดีเพิ่นขายอยู่ขวดละสามสิบห้าบาทค่ะพี่น้องสามขวดร้อยนะคะส่งฟรีปลายทางกับฟรีค่ะพี่น้องผู้ใดสนใจอยู่ในเมืองอุดรนะคะต่างจังหวัดก็ได้ค่ะกรุงเทพกรุงไทยได้หมดทั่วประเทศไทยนะคะส่งฟรีฟรีทั้งส่งฟรีทั้งปลายทางพี่น้องทาวอยู่บ้านบ่ต้องจ่ายปลายทางนะคะได้กินของแซ่บของนัวต้องน้ำปลาร้านิสซี่นะคะ ยังบ่พอค่ะพี่น้องสามขวดร้อยไม่พอสิบสองขวดสามร้อยแปดสิบบาทค่ะพี่น้องฟรีส่งฟรีปลายทางกินแล้วก็แซ่บพี่น้องเฮ็ดหยังก็แซ่บน้ำปลาร้าน้ำปลาแดกบ้านเฮานี่พี่น้อง ซื้ออยู่ไสก็บ่แซ่บคือซื้ออยู่อุดรนะคะ จังหวัดอุดรน้ำปลาแดกนี่แซ่บอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะผลิตหม่องอื่นก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวก็สิว่าเฮ้ยอยู่ตรงนี้ก็แซ่บบ่ต้องเว้าแต่ว่าถ้าผ่านของอาอ้อยนี่จังซี่เลยเพราะว่าผู้ใดที่เป็นแฟนคลับเก่าใหม่ของอาอ้อยที่อาอ้อยเฮ็ดกับข้าวพวกอ่อมพวกหยังเนี่ยอาอ้อยก็เลือกว่าน้ำปลาร้าได้แซ่บบ่แซ่บอันนี้น้องเขาเอาไปฝากอาอ้อยก็เฮ็ดกินมาเฮ็ดอ่อมเฮ็ดป่นเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บอยากมาแชร์อยากมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เฮ็ดกินคืออาอ้อยนะคะ กินปลาร้าบ่เป็นโรคไตแต่เราต้องปรุงให้อร่อยมันจะแม่นมันค่อยแม่นของแซ่บเด้อค่ะพี่น้องอาอ้อยก็อยากมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้กินได้แซ่บน้ำอาอ้อยนะคะน้ำปลาร้านิสซี่จัดส่งฟรีปลายทางฟรี สิบสองขวดสามร้อยแปดสิบบาทพี่น้องพกไปใส่ได้เมืดไปให้ไปหน้าขอแค่ว่ามีครกกับสากนะคะ น้ำปลาร้านิสซี่นะคะเพียพี่น้อง มีมืดพร้อมจัดส่งนะคะพี่น้องเมืองนอกก็ได้นะคะผู้ใดคิดถึงอาอ้อยแฟนคลับของอาอ้อยอยู่เมืองนอก ก็สั่งกับอาอ้อยนะคะแต่ว่าก็สิบ่ฟรีหรอกพี่น้องอันนี้ก็ตามที่ที่เขาเจ้าแจ้งมาล่ะผู้ใดเคยสั่งก็สิฮู้นะคะน้ำปลาร้านิสซี่พุ่นอาอ้อยก็สั่งสิจัดส่งพี่พี่น้องมื้อนี้วันหยุดลูกหลานบ่อยู่นะคะก็สิจัดส่งให้ลูกค้าเพีย เตรียมส่งแล้ว ก็เลยได้มาถ่ายห้องนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อจ้าเด้อผู้ใดสนใจน้ำปลาร้านิสซี่ติดต่ออาอ้อยได้นะคะหรือสิคอมเมนต์มาก็ได้ลองซิมเบิ่งนะคะพี่น้อง อ่าผู้ใดสนใจอยากกินตำบักหุ่งแซ่บๆยำแซ่บๆอมแซ่บๆแกงหน่อไม้แซ่บๆน้ำปลาร้านิสซี่ให้พ่อเพพ่อพ่อแม่พี่น้องให้นึกถึงหนาอาอ้อยนะคะแซ่บอีหลีค่ะน้ำปลาร้านิสซี่ ฝุ่นพี่น้อง ผู้ใดมากินหน่อยก็สิได้กินโดนอยู่อย่ากินโดนเด้ออาอ้อยสิบ่ได้ขายดู พี่น้องนี่น้ำปลาร้านิซี่พุ่นน่ะ น้ำข้นนะพี่น้องข้นอีหลีเลยเนี่ยใส่หน่อยๆก็แซ่บถ้าเฮ็ดหม้อใหญ่ก็แล้วแต่เฮาสิใส่หน่อยใส่หลาย ใส่หน่อยใส่หลายก็แซ่บค่ะพี่น้องของแซ่บต้องน้ำปลาร้านิซี่นะคะพี่น้องอย่าลืมเด้ออุดหนุนอาอ้อยนะจ๊ะ